สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมโบราณนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านดอนแตงนะครับ ตำบลหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่มาชมวัวลานอีกเจ้าหนึ่งนะครับของจังหวัดเพชรบุรี นะครับตอนนี้ผมอยู่กับ พี่ชื่ออะไรครับ
เฟืองครับ
มะเฟือง
ครับ
ทีมงานของพี่มะเฟืองนี่เวลาออกงานนี่ใช้ทีมงานอะไร
เอิร์ธบังทะลุครับ
เอิร์ธบางทะลุ
ครับ
เอิร์ธบางทะลุนี่มีวัวลานประมาณเท่าไหร่ในทีมงานของ
ก็ ประมาณ10 ตัวฮะ
10 กว่าตัวใช่ไหม ในจำนวนนั้นก็มีตัวนี้ที่อยู่ด้านหลังของเรา
ครับ ครับ
ตัวนี้ตัวที่เด็ดของ พี่มะเฟืองเลย
ครับผม
อ๋อชื่ออะไรครับตัวนี้
ยันครับยันครับ
ไอ้ยันตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณ6 ขวบ
6 ขวบ บ่าไหน
บาลองครับ
บ่ารองถือว่าเป็นทีเด็ดของทีม
ทีม
นี้เลย
ครับ
ผลงานก็เป็นไงบ้าง
ก็ผูกมา เป็น10 ครั้งครับแพ้ไป1 ครั้งครับ
เป็น10 ครั้งแพ้ไป1 ครั้ง
ครับ
พี่ประวัติของ ไอ้ยันนี่เป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
อ๋อประวัติมันก็ไม่มีนะประวัติอะแต่ว่าผมซื้อมาตั้งตัวเล็กๆแล้วก็เอามาฝึกมาซ้อมเห็นมีแววก็เลยเอามาทุบ แล้วก็เอามาเล่น ฝึกอยู่4-5 ครั้ง แล้วก็เอาไปเล่นที่บ่อโพง127 รอบ
บ่อพอง
บ่อโพง
บ่อโพง
ครับ
นานอย่างเนี้ย
ก็ปีกายนี้
ปีที่แล้ว
ครับ
เขาเล่นตั้งแต่รุ่นเล็กไปเลยใช่ไหม
รุ่นเล็กเดี๋ยวนี้เขาเล่นลูกเล็กแล้วรุ่นจิ๋วอะ
รุ่นตัวนี้เล่นตั้งแต่รุ่นจิ๋ว
ไอ้ตัว
ไอ้ยันนี่ตัวเล่นตั้งแต่รุ่นไหน
ไม่ใช่รุ่นจิ๋วประมาณ สัก3 ขวบ
3 ขวบก็คือประมาณรุ่นเล็กจะไปกลางก็ไม่ใช่
รุ่น ไม่ใช่รุ่นเล็กอ่ะ
รุ่นเล็กเลยใช่ไหมเป็นรุ่นเล็กเลยเนาะ
ครับ ครับ
เล่นตั้งแต่รุ่นเล็กเลย
ครับ
ผลงานรุ่นเล็กเขาเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะพี่
เลอ
20-30 รอบ ไม่เคยแพ้ใครเลยตั้งตัวเล็กๆเลย
บาลองนี่นะ
บาโลนี่
ประมาณกี่ไฟที่ไม่เคยแพ้ใครเลยรุ่นเล็กเนี่ย
รุ่นเล็กประมาณ8 ไฟ
8 ไฟไม่เคยแพ้ใครเลย
ไม่เคยแพ้
หลังจากนั้นขยับมาเป็นรุ่นกลาง
มาเป็นรุ่นกลาง
รุ่นกลางนี่อย่างที่บอก10 กว่ารอบเอ้ย10 กว่าไฟที่ชนะเนี่ยนะ
6 กับ 60 รอบแพ้
แพ้
ครับ
มีไฟเดียวที่ว่าแพ้
มีไฟเดียวครับ
นานอย่างที่ไฟแพ้เนี่ย
ก็ปีนี้แหละ
ปีนี้
ครับ ปีนี้
แพ้60 รอบอย่างที่บอกนะ
ครับ
เป็นวัวแพ้ที่วัวจังหวัดไหนวัวเพชรเหมือนกันหรอ
บัวเพชรเหมือนกัน
วัวเพชรเหมือนกันกันเนาะ
ครับ บัวเพชรเหมือนกัน
10 กว่าไฟที่เขาชนะนี่ไฟไหนที่ ประทับใจที่ว่า
ก็
การเจอนอกแรงๆมีไหม
มีฮะบ่อโพงนั่นแหละ
มี บ่อโพงใช่ไหม
ครับ
ไฟนี้ชนะหรือแพ้ไฟนี้
ชนะครับ
อันนี้ไฟชนะนะกี่รอบตัวนี้บ่อโพงเนี่ย
ครับ 127 รอบ
127 รอบ โอ้ ก็ถือว่าเป็นวัวอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้
เก่งและผมว่าในสายตาผมว่าเก่ง
บ่ เก่งเลยใช่ไหม
ครับ
อืมอืม อีกนานไหมจะลงสนามต่อไปเนี่ย
ก็นี่ มาเลยนี่วันที่29นี่ที่นู่น ห้วยตะแกะ
29 กรกฎาคม
นี่29นี่
ปลายเดือนเนี่ยจะถึงนี่แหละ
ครับครับ
มวยตะแกะ
ครับ
ประกบคู่ไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ลงแน่นอน
ลงแน่นอนครับ
ไอ้ยันนะครับเนี่ยไอ้ยันเป็นวัว ของพี่มะเฟืองซึ่งอยู่บ้านดอนแตงนี่แหละครับ พี่มะเฟืองมีวัวลานนอกจากไอ้ยันมีตัวไหนอีก
นี่อันนี้เพิ่งถอยมานี่วัวนอกครับ
ตัวนี้
ตัวนี้วัวนอก
วัวนอกใช่ไหมได้มานานยัง
ครับครับ เพิ่งซื้อมาได้ประมาณตั้ง 3-4 เดือนนะ
3-4 เดือน
ครับ แต่ยังไม่เคยลานจริงเลยนะแต่ว่าอยู่เจ้าของเก่าเขาผูกไปสุดท้ายนี่70รอบ
บ่านอกเนี่ยนะ
บานอก
ชนะมา70 รอบ
แพ้
แพ้ใช่ไหม
ครับ
ผลงานก่อนนั้นดีมากกับอยู่ของเก่า
ตอนนั้นของเก่านี่ของเก่ามันซื้อมา60,000นะตัวเนี้ยแต่ว่ามันไปืผูกแพ้มาแต่
อ ม อืม
เจ้าของเก่าเขาเลิก
อื
ผมก็เลยไปซื้อมา
ม ไปติดต่อซื้อมา
ครับ
อืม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 
ไปติดต่อซื้อมา
ตอนที่มาอยู่กับเราเป็นไงซ้อม
ซ้อมดีฮะซ้อมดี
เป็นไงบ้างซ้อมดีนอกดีลุยดีไหม บ่านอกเนี่ย
มันเป็นวัวตาม
อ๋อไปเรื่อยๆ
มัน ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยของเขาอ่ะ
ครับไปเรื่อยๆ
วิ่งได้เรื่อยๆเอาพูดง่ายถ้าวิ่งก็คือวิ่งทนไว้ก่อนอ่ะ
ครับ วิ่งทน
คือทนจำนวนรอบเยอะพูดง่าย บ่ารองไม่มีแรงก็คือชนะพูดง่ายพูดง่ายๆชนะกินอย่างเดียว
ชนะแหละเพราะมัน ดึง
ดึงๆเยอะ โอ้โหชื่ออะไรนะตัวนี้
ชื่อไอ้ดอก
ไอ้ดอกนะไอ้ดอกไอ้ดอก
ครับ
เป็นวัวจังหวัดไหนนะที่เราซื้อมา
เพชรเราเนี่ยซื้อ
เพชรวัวเพชรใช่ไหม
ครับครับ
วัวเพชรวัวเพชรนะครับที่
ครับ เพชรเรานี่แหละเมื่อก่อนมันอยู่เหนือ
ของ หนวบเขาซื้อไปเหนือพูดง่ายหรือว่าวัวจากเหนือ
วัวจากเหนือแล้วก็คนทางเหนือเขาขายมาให้เจ้าของเก่า
วัวจากเหนือ
60,000
60,000
ครับแล้วก็ จากคนเก่าแล้ว วัวตัวนี้มันซื้อ3 ต่อแล้วนะ
อ๋ออย่างพี่เฟืองเนี่ยสามต่อที่เท่าไหร่เจ้าของที่เท่าไหร่
ต่อที่4แล้ว
ต่อที่สี่แล้วใช่ไหมอ๋อเขาเลิกเล่นอ่ะพี่เฟืองไปซื้อน่ะเพิ่งอ่ะ
ครับต่อที่ 4แล้ว เขาเลิกเล่น ผมก็เลยไปซื้อมาเพราะผมไปเห็นว่ามันมีแวว
อื ม มีเบีย
และราคาก็ไม่ได้สูงมาก
อืม
ราคาก็ไม่ได้สูงมากเลยเอามาซ้อมดูก่อน
อืมอืม อืมดีเลยไหมตอนซ้อม
มันวิ่งบี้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 มันไม่แหกนะวัวตัวนี้วิ่งแป้นใน
บี้เลยใช่ไหม อืม วิ่งไปไหนเบียดร้องอ่ะเบียดร้องอ่ะโอ
เบียด อย่างเดียว เบียดอย่างเดียว้ ถ้ารอไม่ดีก็หลุดมันเพราะว่า
หลุด <laughs> หลุดอย่างเดียวมันเบียดกัน
อันนี้วัวมันก็อายุแล้วมันผ่านสังเวียนมาเยอะแล้ว
อายุเยอะยังไม่รู้อายุเยอะ
ก็ประมาณ6 ขวบ
เท่ากันเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเท่าไอ้ยันเนี่ย
ประมาณนี้เนี่ยเท่ากัน
เออประมาณเท่ากันเท่าไอ้ยันเนี่ย
ประมาณ6 ขวบ
มีโปรแกรมลงยังไอ้ดอกเนี่ย
โปรแกรมผ่านมาแล้ว
ผ่านไปแล้ว
เมื่อวันศุกร์นี้เอง
เป็นไงโปรแกรม
หลุด
หลุดใช่ไหม
ควรหลุด
พวนหลุดอ๋อพวนหลุด
หลุด
โอ้โหเสียดายเนาะ
หัวรูด
เออ อืมอืม
คันไม่แน่นหัวรูด
อืมเสียดายเลยกลายเป็นแพ้แบบไม่ตั้งใจเนาะ ไม่ได้ไม่
เสีย เลยเสียเดิมพันไปเลย
เออ กลายเป็นนี่ไปเลยเออเสียดายเสียดายผล
พวนรูด โอ้ถ้าไม่รูดนะ
ก็มีสิทธิ์ลุ้นอ่ะ
มีสิทธิ์ลุ้นวัว
มีสิทธิ์ลุ้นอะมันนะ
ไม่ใช่วัวรุ่นนี้นี่ทับวัวรุ่นเล็กกว่ามันนี่
อืม อืมอ๋อรุ่นเล็ก
รุ่นเล็กกว่า
โอ้
รุ่นเล็กกว่า
อืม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 โอ้ก็มีสิทธิ์เนาะ
ก็มีสิทธิ์ลุ้นเลยถ้าพวนไม่รูดอ่ะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ ถ้าไม่รูดก่อนถ้าพลไม่รูดก่อนนะ
ก็ของเก่ามามันยังเล่นเลยที่มันขายมา
อืม อืมที่คือเขามาดูประชมที่ร้านอ่ะ
ใช่มาชมที่ล
เออ
มาชมที่ร้านเนี่ยแต่ของเก่ามันยังเล่นเลย
อื
เพราะว่ามันวัวนี่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่เจ้าของเก่าเขาเลิก
ม อืมเขาก็เลยปล่อยออกไปเพิ่งอ่ะ
เล่น ปล่อยออกมาแล้วผมรู้เข้าผมก็เลยไปซื้อมา
อื ม อืมแล้วพี่มะเฟือง มีวัวลานนอกจากสองตัวมีทั้งหมดกี่ตัวของพี่เฟืองเอง
สี่ตัว
สี่ตัวใช่ไหม
ครับ
บ่า ป่าไหนบ้างอะมีป่าคานหรือบ่า
มี บ่านอกอีกตัวหนึ่ง
ป่านอกตัวชื่ออะไรตัวนั้นอะ
ตัวนั้นชื่อไอ้ดู
ไอ้ดูใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
พวกนี้ไอ้พวกไอ้รุ่นกลางหมดเลยใช่ไหม
รุ่นเล็กรุ่นเล็ก
รุ่นเล็กใช่ไหมไอ้ดูนี่รุ่นเล็กนะ อื
รุ่นเล็ก
ม
ผูกอยู่ข้างนอกนู่น
อ๋ออีกตัวหนึ่ง
มีสองตัว
อีกตัวหนึ่ง นอกจากไอ้ดูมีตัวไหนอีก
ไอ้เขียว
ไอ้เขียวก็รุ่นเล็กเหมือนกัน
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
รุ่นเท่านี้
รุ่นเนี้ยรุ่น
ครับแต่ว่ามีไอ้ดูตัวเล็กแค่นี้
อืมรุ่นเล็กกับเพื่อนไงเท้าเล็กเล่นรุ่นเล็กอ่ะ
รุ่นเล็ก ครับ
อืม
เขามีรุ่นเล็กเราก็มีไปเล่นกับเขาอะ
เตรียม
เล่นสองรุ่น
เรามีเล่นนะเขาอ่ะ
ครับ
เป็นไงเอาออกสนามจริงไงไอ้ดู
ยังเพิ่งฝึกอยู่
ยังฝึกอยู่ เป็นวัวที่ไหนวัวที่ไหน
หัวเพชรเรานี่
วัวเพชรเนี่ยเนาะ
ครับมีไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเหนือ
อืม ที่มาจากเหนือ <laughs> ไอ้นี่ก็วัวเพชรเนี่ยเดิมวัวเพชรอ่ะขายไปเหนือแล้วก็กลับไปกลับมาอยู่เนี่ย
ที่มาจากเหนือ ครับ นี่มาเหนือเลยเพราะเหนือเดี๋ยวตรงเลยเนี่ยผมซื้อมาจากเหนือ
เออ เออเออเออมีคนสนใจไหมไอ้ดูไอ้
ไอ้เนี่ยนะ
ไอ้ยันเนี่ยมีคนสนใจไหม
ไอ้ยันมีคนสนใจแต่มันจะเอาถูกไง
อ๋อคือราคาไม่ตรงกัน
ราคาไม่ตรงกัน
ราคาไม่ตรงกันก็เลยยังปล่อยไม่ได้เพิ่งไงแต่ถ้าราคาตรงกันก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่
อืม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 นี่แหละครับนี่
รา คา มันดูที่ฝีมือสีตีนมันเก่งอะ
อืมอืม
มันเก่ง
แต่ดูจากคลิปที่พี่เฟืองให้ผมดูโอ้โหเก่ง
เก่งอันนี้เก่งถ้านอกไม่เก่งจริงนะถ้านอกไม่เก่งนะ
เออวิ่งวิ่งวิ่งเก่ง
โอ้โหไม่ลง
ไม่ลงแน่ ไม่ลง
ไอ้นี่ถ้าคานตีได้นะเมื่อวันเกิดที่ผมแพ้มานี่คานตีไม่ได้
โอ
ไม่มีตัวช่วยเลยนอกก็ลงไปกันเป็นพวนเลยแต่คานตีไม่ได้พอตีมีตัวแทก
้ โอ้ เลอ โอ้ โอ้เลอ
3-4แทก
เดือดแทงเลยเหรอโอ้ถ้าแทงก็ไม่ดีเลยนะ
เลย ก็มันโถที่แพ้เพราะ
โอ้ ย โอ้
3-4ตีไม่ได้มันแทก
ทีมงานอ่ะเพื่อนไง
ในทีมงานน่ะโอ้โหตูดห้อยไปเลย
โอ้อย่างนั้นก็โอ้ยอย่างนั้นก็
โอ้
เขา
ลองนอกดีพี่สมคิดลองนอกดีนี่คานไม่ดีมันพาเข้าไปเลย
แต่คานไม่ดีคานไม่ดี ใช่ใช่ไปเสียหมดเลย
เนี่ยที่ผมเปิดให้ดูเห็นไหมนะ
เออเออ
โอ้โหมันออกเป็นพายุเลยแต่คาน
อืม
3-4ห้อย พอตีแทกดิ้นดิ้นโอ้คานตีไม่ได้
<laughs> เสียดาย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 
ไม่ได้
โอ้เนาะ
คานตีไม่ได้นะตีไม่ได้จบแล้ววัวที่ไหนถ้าว่าเก่งๆถ้าคานตีไม่ได้จบ
อืมใช่ถ้าตีมันมีแพ้อย่างเดียวแหละ
โอ้ มาอาศัยรออย่างเดียวไม่ไหวเนาะถ้าคานตีไม่ได้คานมันหย่อนนะใช่ไหมนอกก็ไปได้ดิคานหย่อน
ไม่ไม่ไม่ ใช่ อืม ใช่ใช่มันสบายวิ่งวิ่งสบายอ่ะ
ถ้าคานตึงปุ๊บเนี่ยนอกก็ตึง
ตึงตามอ่ะ
ตึงตามอ่ะ
อืม
นี่คานตีไม่ได้มันก็หย่อนนี่นะ
ใช่ใช่ใช่
ลอมก็เก่งอยู่นอกมันก็เก่งก็พาไปหมดนะ นี่คานตีไม่ได้พอตีแล้วมีตัวแทก แล้วตัวแทกก็จบเลย
ใช่เรียบร้อยไม่เหลือหรอก
โอ้
โอ้อย่างนี้ก็
คานตีไม่ได้พูดว่าถ้าคานตีได้นะวันนั้นยังไม่รู้หรอกรู้ผีรู้คน
อื
ทีนี้คานตีไม่ได้มันก็จบแต่นอกเขาเก่งไง
ม อืม
นอกเก่งแล้วคาน มันจะมาวัวคานนะพูดถึงว่าวัวคานนะตั้งแต่ลองไปเนี่ย ถ้าคานตีไม่ได้นี่นะโอกาสแพ้เยอะ
เยอะเยอะ
ถูกที่ผมเห็นมาโหเป็นร้อยๆนะ
อืม
คานตีไม่ได้
โอ
นอกมาตามอะ
้
ลองหมด
ใช่ใช่ใช่
พอตีปุ๊บลองแทก
แตกเลยใช่ไหม
ที่พอแทกเนี่ยคนแทงคานก็ต้องปล่อยแล้ว
อืม ใช่ต้องปล่อยเดี๋ยวมีปัญหาอีก
เดี๋ยวมีปัญหาอีก
อืม
พอตึงปุ๊บลองแทก
อืม
นอกมันไปได้นอกไม่เต็ม
ไป ใช่ใช่มันวิ่งสบายอ่ะวิ่งสบายไปสบาย
วิ่งไปผลที่สุด ผ่านแพ้
โง่เนาะ
นอกลุยนอกคนผมนะ
อืมอืม โอ้เนาะ
ไอ้
ก็
นี่ตีมันเยอะนะ ให้ตียังไงมันก็ไม่ลง
อืม เลอ
โอ้ตีมันยากนี่
อืม
มันออกนี่เห็นไหมเรา
ใช่ใช่ใช่
ไป โอ้โหน้ำท่วมไปเลย
อืมก็
ผลที่สุด ที่แพ้เนี่ยเรานอนนะแล้วมันก็นอนตาม
อืมอืม
บางตัวก็นอนหมดแรงไง
อืมหมดแรงอืม
หมดแรง วัวหมดกำลังขา
โอ้เราก็ สนามต่อไปก็เราฝากติดตามผลงานนะครับอายัน
เนี่ยมันคือ
นะครับ
มันเลยเนี่ยวันที่29เนี่ย
ครับฝากติดตามผลงานเนาะ
ครับครับ
อายันนะครับตัวนี้
ครับ
ก็พาทุกท่านมาชมวัวลานของพี่เฟือง
อืม
ตัวนี้นะครับกับตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
พี่เฟืองมากๆที่พามาชมวัวลานตัวเก่งอายันตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ